แปดปีก่อน
ช่วงเวลาที่น่าตกใจ ที่ทำให้ผมลืมทุกอย่างไป ดาดฟ้าที่ผมขึ้นไปตอนสิบเก้า
ไปทำที่อื่นซะ
เออ
เขาบอกว่าการถอดรองเท้าเป็นข้อความนี่ ขอให้คนอื่นเห็นความตายของตัวเอง นายก็เหมือนกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ฉันแค่
ไปทำที่อื่นได้ไหม นี่ที่ของฉัน
ฮะฮะ
โอ๊ะ
อ๋อ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ